ก็วันนี้นะครับมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับสำหรับคนที่ ซื้อรหัสของคนอื่นมานะครับ หรือว่าจะเล่นรหัสเพื่อนนะครับ แต่เข้าเล่นไม่ได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเจอปัญหานี้นะครับ ที่เข้าเล่นผ่าน Steam แล้วมัน เหมือนกับมันขึ้นว่า ID ของท่านเนี่ยลิงก์กับ Steam ของคนอื่นเนี่ยอยู่แล้วนะครับ ของคนที่คุณซื้อ ID มาหรืออะไรเนี่ย ซึ่งต้องไปโหลด launcher ตัวเกมแบบ launcher ของในเว็บมันเนี่ย ซึ่งใช้เวลานานนะครับ มันเสียเวลาสำหรับคนที่เล่นร้านเกมเนี่ยจะเสียเวลามาก ซึ่งวันนี้ก็จะทำให้ปัญหานี้มันหมดไปนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยสมัคร ID Steam เนี่ยไก่ๆสักหนึ่ง ID นะครับ แล้วก็โหลด New C มาไว้ เสร็จแล้วกดเล่นนะครับ ครั้งแรกเนี่ยที่เราล็อกอินเนี่ยมันก็จะถามนะครับว่ามีรหัส New C อยู่แล้วใช่หรือไม่ แล้วก็ตอบว่าใช่ไปครับ แล้วก็ ใส่ ID ของท่านไปครับผม ID ไก่ๆเนี่ยจะเป็น ID ไก่ของผมนะ เนี่ยมันบอกว่า ID เนี่ยลิงก์กับ Steam ของคนอื่นอยู่แล้วเนี่ย เราก็รู้ๆกันแล้วครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ปกติ ก็สำหรับวิธีเล่นนะครับ วิธีทำให้มันหายไปเนี่ย ก็มากดคลิกขวาที่ตัว launcher นะครับ ไอ้กด pin this program to taskbar เนี่ย กดไปครับ กดปิด launcher หนึ่งครั้ง กดเปิด launcher ใหม่ เปิดผ่านตรงนี้นะครับ ก็ใส่ ID ไก่เราไป เนี่ย มันก็จะเล่นได้ปกตินะครับ แต่ในส่วนเนี่ยมันเพื่อนผมก็เล่นอยู่นะครับ ID เนี่ย ก็ เป็นอันว่าสามารถเล่นได้กันทุกคนนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ ก็หากเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แชร์ต่อๆกันไปนะครับ ให้ รู้ๆกันด้วยนะครับ ว่าวิธีแก้นะมันมีอยู่ครับผม